นะครับย้ายเจ้าเอเชียมาเล่นต้นหน้าบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นู่นนะครับขันโยนแล้วนะครับ มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันครับว่าเจ้าเอเชียจะหมาหรือเปล่านะครับ จะมีนกป่าเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ นู่นนะครับเจ้าเอเชียอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม้ 2ของเจ้าเอเชียนะครับ เจ้าเอเชียนี่เล่นได้หลายอย่างนะครับต้นไม้ก็ได้สายไฟก็ดีนะครับ เล่นง่ายนะครับ บางมือก็ขันก็เล่นก็เรียกเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ พักเจ้าซุปเปอร์เล็กก่อนนะครับ เมื่อวานนี้เอาออก test ดูแล้วครับดูเขายังเล่นไม่เต็มที่นะครับ ให้เวลาเขาอีกนิดนึงนะครับ โอ้นะครับเอเชียเรียกแล้วครับ เอเชียดึงแล้วครับ โอ้ น่าจะเห็นนกป่าแล้วนะครับ ไม่รู้จะเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ โอ้นะครับ เจ้าเอเชียก็ ขันอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สายเหนียวนะครับ รอลุ้นสายเหนียวนะครับ จะเข้าร่วมเจ้าเอเชียหรือเปล่านะครับ นี่ครับสายเหนียวจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ดูจะข้ามมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมไปพร้อม ๆ กันนะครับชมกันยาวๆนะครับวันนี้ครับ โอ้นะครับ เจ้าเอเชียก็ ขันยูนเรื่อยๆเรียกเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ เห็นนกอะไรเนาะ ไม่ใช่เห็นนกเขาเล็กนะครับ <laughs> เอเชียนี่จะ ดุมากนะครับ นกเขาเล็กเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม ย้ายที่ตั้งกล้องก่อนนะครับ หามุมใหม่ก่อนนะครับ นี่นะครับ ไล่ที่ ตั้งกล้องใหม่แล้วนะครับ หามุมใหม่แล้วนะครับ มุมนี้ก็จะ เห็นชัดหน่อยนะครับ เจ้าเอเชียนะครับ ลูกต่อตัวหลักเลยนะครับ ตัวนี้ครับเล่นง่ายนะครับ ขึ้นเข้าพเนียดเนาะขึ้นต้นไม้สายไฟได้หมดนะครับ กระจุงกระโจมได้หมดนะครับ ไม่รู้จะมีนกป่าเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ เป็นไม้ที่2นะครับของเจ้าเอเชียนะครับ เสียงขันยูนเสียงเล็กๆนี่ก็จะเป็น เจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับเนี่ยครับ โอ้นกป่าติดอะไรนะครับจะข้ามมาหรือเปล่าครับโอ้ยไม่ข้ามมานะครับ ไปโน่นเลยครับ เอเชียเห็นแล้วครับ โอ้นะครับ เสียงเจ้าเอเชียก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เสียงพุ่งพุ่งเสียงเปิดเปิดนะครับ ไล่ยินไกลแน่นอนนะครับ คารมครบเครื่องนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ เจ้าซูเปอร์เล็กก็ขันอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ชมกันยาวๆนะครับวันนี้ครับ โอ้เลยต้นนะครับ <laughs> มาแล้วครับเมื่อกี้ครับ เลยต้นนะครับเลยต้นนะครับ รู้จะเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ เอเชียลงแล้วครับลงปีกแล้วครับ คูใส่กันนะครับลูกป่าครับ จะเข้าร่วมต้นเอเชียหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาร่วมต้นเนี่ยผมว่า กิ่งไม้ ใบไม้น่าจะ ร่วงนะครับเอเชียจะดึงแบบ ดึงสุดๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ สายดุดันด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นกป่าที่จิตใจไม่ดีนี่จะ หนีหมดนะครับ วงในเหนียวแน่นนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ โอ้เลย เมื่อกี้นกป่ามานะครับเลยต้นอีกแล้วครับ โอ้ ไม่มีนกป่าตัวไหนกล้าเข้า ร่วมต้นเจ้าเอเชียเลยนะครับ จะเสียงดังนิดนึงนะครับ โอ้นะครับเอเชียลงปีกอีกแล้วครับ นกป่ามา2ตัวแล้วนะครับแต่ว่าไม่ร่วมต้นนะครับ เลยครับ ตอนแรกเหมือนจะร่วมนะครับ พอจะใกล้จะถึงต้นแล้ว หักไปทางใหม่เลยนะครับหักพวงมาลัยหลวนนะครับ โอ้ร่วมต้นนะครับร่วมต้นนะครับ โอ้ มีร่วมนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ นั่นนะครับ เอเชียเอาแล้ว จะลงมาหรือเปล่านะครับ เอาแล้วครับเอเชียนะครับ มีนกป่าเข้าร่วมแล้วนะครับแต่นกป่าไม่ขยับเลยนะครับ นั่นนะครับเอเชียใช้ ท่าไม้ตายแล้วนะครับ นี่นะครับมาชมวงในเจ้าเอเชียนะครับ ชมกันยาวๆนะครับวันนี้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเจ้าเอเชียนะครับ ปีกตีงกิ๊บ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 เลยนะครับ ให้อาจารย์ทุกท่านชมวงในเจ้าเอเชียไปเรื่อยๆนะครับ โอ้นกป่าไม่ขยับเลยนะครับ เจ้าเอเชียเจอสายเหนียวอีกแล้ว นกป่าจะอยู่ข้างบนนะครับ บนพะเนียดเลยนะครับ ห่างจากพะเนียดไปประมาณ 2 เมตรนะครับ ตอนนี้นกป่าก็ใช้ขนนะครับ ไม่ขยับนะครับ เจ้าเอเชียก็ กระลิบปีกใช้ท่าไม้ตายนะครับ กิ๊บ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 เรื่อยๆนะครับ เจอ สายเหนียวประจำ ซอยอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นนกที่ผมปล่อยนะครับ เขาเคยถูกพะเนียดแล้ว เคย ชำแล้วเนาะ ไม่ผ่านก็ ปล่อยนะครับ บางทีนะครับ เดือน2เดือนไม่ได้ยินเสียงอย่างนี้นะครับ ผมก็ปล่อยออกนะครับ เขาก็จะหากินอยู่แถวนี้นะครับ วันนี้ชมกันยาวๆนะครับ วันนี้ครับ ชมลีลาการเล่นเจ้าเอเชียนะครับ นกต่อตัวหลักของผมเลยนะครับ อาจารย์หลายท่านก็อาจจะยังไม่เห็นเจ้าเอเชียเล่นนะครับ วันนี้นะครับ เล่นให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับ เจ้าเอเชียนี้เล่นได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผูกขาลงดินเนาะ แล้วก็เข้ากระโจมนะครับ แล้วก็ เข้าพะเนียดนะครับ เล่นต้นไม้สายไฟนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเจ้าเอเชียจะดิ้นพุบพับพุบพับนะครับ ไปไหนมาไหนไม่ต้องคุมผ้านะครับ ถือเดินไปเลยครับ ได้สบายนะครับ นั่งรถนั่งเรือครับ เจ้าเอเชียขันหมดนะครับ เล่นหมดนะครับ บรรยายสรรพคุณของเจ้าเอเชียให้อาจารย์ทุกท่านได้ฟังก่อนนะครับ แต่ว่าก็จะมีเสียงแทรกมาเรื่อยๆนะครับ เสียงนกแก้วนะครับ ต้นที่ผมใส่ก็ติดกับกรงนกแก้วเลยนะครับ โน่นนะครับ อายุกรงเจ้าเอเชียนี่ก็1 ปีพอดีนะครับ ผมรับมาตั้งแต่ ขนคอยังไม่ขึ้นเนาะสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ อายุได้1 เดือนนะครับ ผมก็แบ่งมา ครับแล้วก็ ผมก็ชำมาเลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ จนอายุ4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน ผมก็เริ่มเอาออกผึกแล้วนะครับ เป็นนกมาเดนะครับ สายมาเดนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะนกสายต่อดินโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ว่าผมมาเล่นพะเนียดเนาะ เล่นกระโจมนะครับ คารมเจ้าเอเชียนี่มี ครบเครื่องนะครับ ขัดหนุน มีให้ฟังบ่อยๆนะครับ มีให้ฟังเรื่อยๆนะครับ โอ้คลิปนี้ก็ ค่อนข้างยาวแล้วนะครับ ใช้เวลามานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ครับ ก็เจอกัน EP หน้าเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ก่อนอื่นก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ ทั้งใหม่และเก่านะครับ ที่เข้ามา รับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ อาจารย์ท่านใดนะครับ กำลังมองหานก ต่อนกผึกนะครับ นกชำนะครับ ก็ติดตามผมไว้นะครับ ผมก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีเข้ามาใหม่ก็คือ เจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับเข้า เพิ่งเข้ามาถึงนะครับ3 วันนะครับ3 วัน 4 วันกับวันนี้นะครับ แต่เข้าพะเนียดเล่นแล้ว1 ครั้งนะครับ เจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับ แต่ก็เล่น ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่จวดจ้าเท่าไหร่เนาะ ก็จะให้เวลาเขาอีกนะครับ ก็วันนี้ก็พักเขาไว้ก่อนนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะลาอาจารย์ทุกท่านไปกับเจ้าเอเชียกระดิบปีกกิ๊บกิ๊บกิ๊บนี่นะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม